ปิดฝาได้เลย เอาออกมาได้เลยนะคะ โอ้โห น่ากินน่ะ ชานมเดือดร้อนแบบนี้แล้ว เราก็ปิดไฟเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับ Coffee Break ทำง่ายๆ ฮอทดอกไส้กรอกกับชาอินเดีย ชานม สูตรแป้งผสมทำฮอทดอกที่ง่ายแสนง่าย และชงชานมอินเดียยังไงให้อร่อย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ เจ๊ปานจะชงชาอินเดีย สูตรชานมแบบทั่วๆไปเลยนะคะ แต่ใช้ชาอินเดียแทน วันนั้นที่ซื้อเอาไว้ก็ยังไม่ได้ชงเลยนะคะ อันนี้ซองใหม่ เจ๊ปานก็ต้มนมสดก่อนเลย นมเริ่มร้อนเดือดแล้วเราก็ใส่ชาอินเดียลงไปเลยค่ะ ความเข้มเนี่ยตามชอบเลยนะคะ ชาอินเดียเขาจะมีสีธรรมชาติเป็นสีน้ำตาลนะคะ จะไม่เป็นสีแบบสีแดงเหมือนชาตามมือบ้านเรา เราก็ชงให้ผงชาเขา เอ่อ เขาเป็นเม็ดชานะคะ ให้เขาแตกออกมาก่อน ชานมเดือดร้อนแบบนี้แล้ว เราก็ปิดไฟเลยนะคะ แล้วก็เตรียมนมข้นหวานนะคะ หวานมากหวานน้อยตามชอบเลย ใช้กระชอนกรองกากชาค่ะ ส่วนน้ำชานมเนี่ยก็เทออกมาเลยนะคะ คนให้นมละลาย ทีนี้เราก็จะได้ชาที่เอาไว้ใส่น้ำแข็ง ถ้าทานร้อนก็เป็นชาร้อนได้เลยนะคะ อันนี้เจ๊ปานก็รอให้เย็นใส่น้ำแข็งได้เลย เป็นชาที่หอมมากๆอร่อยด้วยค่ะ ส่วนผสมของฮอทดอกวันนี้นะคะ เจ๊ปานจะใช้แป้งแพนเค้ก เป็นแป้งสำเร็จรูป ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะเพื่อนๆ แป้ง แป้งแพนเค้กเนี่ยเขาแบบว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มละ ไม่ต้องใส่น้ำตาล ไม่ต้องใส่แป้งหลายตัว ไม่ต้องใส่ผงยีสต์ใดๆ เขามาแบบสำเร็จรูปเลย เราก็เอามาพร้อมที่จะเอามาทำแพนเค้กได้เลย ใช้แป้งประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง และก็ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งก็คือ นมสดนะคะ ใส่นมสดลงไป คลุกเคล้ากันจนแป้ง และก็ส่วนผสมต่างๆนะคะ ให้เขาเข้าเนื้อกัน ได้เนื้อแป้งเหนียวข้นประมาณนี้เป็นใช้ได้นะคะ นี่ไส้กรอกของเจ๊ปาน ฮอทดอกก็ต้องใช้ไส้กรอกนะคะ เจ๊ปานก็เตรียมไส้กรอกเสียบไม้ก่อน และนี่ก็ของเล่นใหม่นะคะ เครื่องทำฮอทดอกที่เจ๊ปานโชว์ครั้งก่อนยังไม่เคยเล่นเลย เดี๋ยวต้องเอามาเล่นหน่อยละ เราก็ทาเนยลงไปก่อนนะคะ จะได้ไม่ติด เจ๊ปานก็ทาหมดเลยเนี่ยทุกร่องเลย แต่ว่ามีไส้กรอกสี่อัน <laughs> ใส่ลงไปเลยนะคะ ให้หอมๆ จากนั้นก็หยอดแป้งลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปก่อนที่จะใส่ไส้กรอก ใส่ไล่ไปเลยนะคะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใส่ไส้กรอกตามลงไปเลย ให้มันอยู่ในร่องที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ มันจะมีร่องที่เอาวาง เอ่อ ตัวไม้ได้ด้วย แล้วก็ราดแป้งทับลงไปเลยค่ะ ส่วนที่ไม่มีไส้กรอกเจ๊ปานจะใส่แป้งเปล่าลงไปนะคะ ปิดฝาได้เลย สุกแล้วก็เอาออกมาได้เลยนะคะ โอ้โห น่ากินน่ะ โห สนุกมากเลยด้วย ค่อยๆใช้มีดนะคะ ตัดแบ่งให้เขาเป็นชิ้นเป็นอันของเขานะคะ ใช้กรรไกรสะดวกมากเลยค่ะ ตัดแบ่งเลย เจ๊ปานชอบความหอมของเนยนะคะ ก็จะทาอีกหน่อยให้เขาแบบว่า โอ้โห เบเกอรี่แบบ หอม หอมเนยอ่ะ มันจะได้อร่อยนะคะ ตอนนี้เนยเขายัง เอ่อ ตัวฮอทดอกเขายังร้อนอยู่ เนยก็จะละลายง่าย ให้เขาซึมลงไปในเนื้อแป้งเลยค่ะ ทำกินเองที่บ้านนะคะเพื่อนๆ ซื้อเขาแพงเราทำง่ายๆ ไม่ได้มีอะไรยากเลยค่ะ น่ากินมากเลย ในกรณีที่ไม่ได้มีไอ้เครื่องทำวัฟเฟิลแบบเนี้ย เพื่อนๆก็ทำเป็นแพนเค้กในกระทะเทฟลอน เราก็เทแป้งลงไปแล้วหั่นไส้กรอกใส่ลงไปก็อร่อยเหมือนกันเลยค่ะ มันคือวิธีการทำเดียวกันเลยนะคะ ขนมเสร็จแล้ว ส่วนชาอินเดีย ชานมของเจ๊ปานก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เทลงไปเลย ใส่นมสดลงไปหน่อยค่ะ เพิ่มความน่าทาน เท่านี้ก็ได้เมนู Coffee Break มื้อไหนก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ทำเองง่ายๆ อันนี้คือเมนูที่เจ๊ปานก็ทำกินที่บ้านนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขา ว่าแล้วเจ๊ปานก็ขอชิมชาเย็นหน่อยนะคะ อื้อหือ ชื่นใจมาก แล้วก็อันนี้ฮอทดอกของเราชิมหน่อย อื้อหือ เนื้อไส้กรอกเน้นๆ อร่อยมาก มื้อนี้สบายละ เดี๋ยวเตรียมไว้ให้ลูกทาน เจ๊ปานขอตัวไปทานมื้อว่างก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ใครอยากได้เครื่องทำวัฟเฟิลดูในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ